เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ พอแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เพิ่งจะหยุดสั่น เราเพิ่งจะหายใจได้ทั่วท้อง แล้วจู่ๆพื้นมันก็กลับมาสั่นอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกแบบนั้นมันทั้งน่ากลัวแล้วก็เต็มไปด้วยคำถามเลยใช่ไหมครับ วันนี้แหละครับเราจะมาคุยกันให้เคลียร์เลยว่า ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Aftershock หรือแผ่นดินไหวตามเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามกันดูนะฮะ แรงสั่นสะเทือนที่รุนแรงมากๆเนี่ย มันหยุดลงแล้ว ทุกอย่างนิ่ง ฝุ่นควันอะไรต่างๆ ก็เริ่มจางลง ความรู้สึกแรกที่เข้ามาในใจเลยก็คือ ความโล่งอก โล่งใจที่แบบ ในที่สุดมันก็จบลงสักที แต่แล้วในวินาทีที่เรากำลังจะตั้งสติได้นั่นแหละครับ พื้นมันกลับมาสั่นอีกรอบ โอ้โห ความกลัวความตื่นตระหนกทุกอย่างมันกลับมาทันทีเลยคำถามเต็มหัวไปหมด มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ หรือว่ารอบนี้มันจะใหญ่กว่าเดิม แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เมื่อไหร่มันจะจบลงจริง ๆ สักที ความรู้สึกแรกของคนส่วนใหญ่เลยก็คือความกลัวครับว่านี่มันคือแผ่นดินไหวครั้งใหม่หรือเปล่า มันอาจจะแรงกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยปรากฏการณ์นี้มันคือคนละเรื่องกันเลยครับ มันไม่ได้เป็นเหตุการณ์ใหม่ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ตามหลังเหตุการณ์หลักต่างหาก แล้วจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คือถ้าเรามองผ่านแว่นของวิทยาศาสตร์นะฮะ Aftershock เนี่ยมันไม่ใช่การโจมตีซ้ำสองนะ แต่มันคือกระบวนการที่เปลือกโลกของเรากำลังค่อยๆ ขยับ ค่อยๆ ปรับสมดุลตัวเอง ให้กลับเข้าที่เข้าทางอย่างเป็นธรรมชาติต่างหาก เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะฮะ ลองนึกถึงตอนที่เรางอไม้บรรทัดพลาสติกเล่นดู ยิ่งเราออกแรงงอมันมากเท่าไหร่เนี่ย พลังงานมันก็จะยิ่งสะสมในตัวไม้บรรทัดมากขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งมันถึงจุดที่ทนต่อไปไม่ไหวแล้ว แล้วก็เปรี้ยง ไม้บรรทัดหักดังโป๊ะ นั่นแหละครับ คือภาพจำลองของแผ่นดินไหวหลัก หรือที่เรียกว่า Main Shock ที่ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในครั้งเดียวเลย แล้ว Aftershock ล่ะ คืออะไร พูดง่ายๆ มันก็คือแรงสั่นสะเทือนเล็กๆ ที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากการหักครั้งใหญ่นั่นเองครับ พอนึกภาพตามนะฮะ เมื่อเปลือกโลกส่วนต่างๆ มันเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีการขยับ มีการปรับตัวเพื่อหาตำแหน่งใหม่ที่มันมั่นคงกว่าเดิม อารมณ์คล้ายๆ กับพวกเศษหินเศษดินที่ค่อยๆ ร่วงลงมาจัดระเบียบตัวเอง หลังดินถล่มครั้งใหญ่นั่นแหละครับ Aftershock ก็คือเสียงของเปลือกโลกที่กำลังจัดระเบียบตัวเอง ให้กลับมาสมดุลอีกครั้ง และถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่า Aftershock มันเกิดขึ้นแบบสุ่มๆ และน่ากลัวมากๆ ก็ตามนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันมีกฎเกณฑ์ มีหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ค่อนข้างชัดเจนควบคุมมันอยู่ครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนักวิทยาศาสตร์จะแบ่งลำดับเหตุการณ์แผ่นดินไหวออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ ก็คือ อย่างแรกแผ่นดินไหวนำหรือ Foreshock ซึ่งอันนี้อาจจะเกิดหรือไม่เกิดก่อนก็ได้ ต่อมาคือตัวจริงเสียงจริง แผ่นดินไหวหลักหรือ Main Shock อันนี้คือครั้งที่รุนแรงที่สุดในซีรีส์ และสุดท้ายก็คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ แผ่นดินไหวตามหรือ Aftershock ซึ่งมีกฎเหล็กข้อสำคัญที่สุดเลยก็คือ มันจะต้องมีความรุนแรงน้อยกว่า Main Shock เสมอ แต่ว่า มันมีเรื่องที่น่าสนใจมากๆอยู่อย่างหนึ่ง และถ้าเกิดว่าไอ้ที่เราคิดว่าเป็น Aftershock เนี่ย มันดันสั่นแรงกว่าแผ่นดินไหวครั้งแรกขึ้นมาล่ะ ในกรณีแบบนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์จะทำการเลื่อนตำแหน่งมันทันทีเลย คือการสั่นครั้งที่แรงที่สุดเนี่ยจะถูกยกให้เป็น Main Shock ตัวจริง ส่วนครั้งแรกที่เราคิดว่าเป็น Main Shock ก็จะถูกลดขั้นลงไปเป็น Foreshock หรือแผ่นดินไหวนำแทนนั่นเอง โอ้โห เป็นการปรับข้อมูลตามหน้างานที่น่าทึ่งมากเลยครับ เอาล่ะคำถามที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็น่าจะเป็นคำถามนี้ละครับ แล้วไอ้การสั่นๆเนี่ย มันจะอยู่อีกนานแค่ไหนกัน คำตอบก็คือไม่มีใครบอกได้แบบเป๊ะๆเลยครับ คือมันอาจจะจบลงในไม่กี่วันก็ได้ หรือในบางกรณีอาจจะกินเวลาลากยาวไปหลายเดือน และสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ใหญ่มากๆจริงๆเนี่ย บางครั้งอาจจะมี Aftershock ที่เครื่องมือยังตรวจจับได้นานเป็นปีๆเลยทีเดียวครับ แต่ถึงแม้เราจะคาดเดาระยะเวลาเป๊ะๆไม่ได้นะฮะ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบรูปแบบที่น่าสนใจมากๆครับ ในปี 1894 เนี่ย มีนักแผ่นดินไหววิทยาชาวญี่ปุ่น ชื่อคุณฟุซากิจิโอโมริ ได้ค้นพบสิ่งที่เรียกว่ากฎของโอโมริ ซึ่งเป็นหลักการสำคัญมากๆ ที่ช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมของ Aftershock ได้ดีขึ้นเยอะเลย กฎของโอโมริบอกเราแบบง่ายๆเลยก็คือ ความถี่หรือความบ่อยของการเกิด Aftershock เนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ ตามเวลาที่ผ่านไปครับ อย่างเช่น สมมุติว่าในวันแรกหลังแผ่นดินไหวหลักเนี่ยมี Aftershock เกิดขึ้น 100 ครั้ง พอเวลาผ่านไป 10 วันจำนวนมันอาจจะลดลงเหลือแค่ 10 ครั้ง หรือ 1 ใน 10 ของวันแรก แล้วพอผ่านไป100วันก็อาจจะเหลือแค่ครั้งเดียว คือพูดง่ายๆก็คือยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ โอกาสที่จะเกิด Aftershock ก็จะยิ่งน้อยลง และระยะห่างระหว่างครั้งก็จะนานขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง ทีนี้ถึงแม้ Aftershock มันจะเบากว่า Main Shock ก็จริง แต่เราประมาทมันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าเจ้านี่แหละคือเพชฌฆาตเงียบที่อันตรายกว่าที่หลายคนคาดคิดเยอะเลย ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พวกอาคารบ้านเรือนที่รอดจากแผ่นดินไหวหลักมาได้เนี่ย ภายนอกอาจจะดูโอเค แต่โครงสร้างภายในมันอาจจะเสียหายไปแล้ว พอเจอแรงสั่นเบาๆของ Aftershock ซ้ำเข้ามาอีกที มันก็อาจจะทำให้ตึกนั้นพังถล่มลงมาได้เลย นอกจากนี้ยังเป็นอันตรายอย่างมากต่อทีมกู้ภัยที่เข้าไปทำงานในพื้นที่ด้วย และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือผลกระทบทางจิตใจครับ การสั่นที่ไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่เนี่ย มันสร้างความเครียด ความวิตกกังวล และความหวาดระแวงอย่างมหาศาลเลย แต่เมื่อเราเข้าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะลองมอง Aftershock ในมุมมองใหม่ได้นะ ไม่ใช่ในฐานะของภัยคุกคามเพียงอย่างเดียว แต่ในฐานะที่เป็นสัญญาณของการปรับตัวของโลก คือในขณะที่ความกลัวอาจจะทำให้เรารู้สึกว่านี่มันคือการซ้ำเติม แต่ในมุมของวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย นี่คือสัญญาณที่ดีนะ มันคือสัญญาณว่าสิ่งต่างๆกำลังค่อยๆ กลับเข้าสู่จุดสมดุล มันไม่ใช่สัญญาณว่าโลกกำลังจะพังทลายลงไปอีก แต่เป็นสัญญาณที่บอกว่าโลกของเรากำลังค่อยๆ เยียวยาตัวเองอยู่ ดังนั้นข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะฝากไว้ก็คือ Aftershock ไม่ใช่สัญญาณความโกรธแค้นของธรรมชาตินะครับ แต่มันคือเสียงสะท้อนของโลกที่กำลังปรับสมดุล การที่เราเข้าใจสิ่งนี้เนี่ยมันไม่เพียงแต่จะช่วยลดความกลัวของเราลงได้ แต่ยังทำให้เราเตรียมพร้อมรับมือกับมันได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือทำให้เราได้ยินเสียงกระซิบของโลกที่กำลังบอกเราว่า ฉันกำลังเยียวยาตัวเองอยู่นะ